หนี้ค้ำประกันตกทอดแก่ทายาทหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 2 นาทีมีสาระครับ หัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้มีอยู่ว่า ผู้ค้ำประกันถึงแก่ความตายหนี้ค้ำประกันตกทอดเป็นมรดกแก่ทายาทด้วยหรือไม่ครับ ผมขออธิบายก่อนครับว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักไว้ว่าบุคคลใดตายทรัพย์มรดกนั้นตกทอดแก่ทายาททรัพย์มรดกตรงนี้ครับได้แก่สิทธิหน้าที่และความรับผิดของผู้ตายรวมถึงทรัพย์สินด้วย ตัวอย่างครับพ่อกับแม่ทำสัญญาค้ำประกันหนี้กับบุคคลคนหนึ่งครับทีนี้ปรากฏว่าพ่อกับแม่ถึงแก่ความตายครับคำถามก็คือว่าไอ้หนี้ค้ำประกันตรงนั้นเนี่ยมันจะตกทอดสู่กองมรดกให้แก่ทายาทซึ่งเป็นตัวลูกด้วยหรือไม่ศาลฎีกาครับได้วินิจฉัยว่าหนี้ค้ำประกันนั้นไม่ใช่หนี้ที่คำนึงพิจารณาถึงสภาพของผู้ตายโดยแท้ เพราะฉะนั้นไอ้ความรับผิดตามหนี้สัญญาค้ำประกันเนี่ยครับก็จะตกทอดเป็นมรดกแก่ตัวทายาทด้วย ตัวทายาทก็จำเป็นจะต้องชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้ครับถ้ามีเหตุจะต้องชำระหนี้ตามสัญญาค้ำประกัน แต่ทั้งนี้ตัวทายาทก็จะรับผิดไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนเท่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ สมมติหนี้ค้ำประกันเนี่ยจะอยู่1ล้านบาท แต่ปรากฏว่าทรัพย์มรดกของบิดาตกได้แก่ทายาทเพียง 500,000 บาท ตัวทายาทครับก็จะต้องรับผิดเพียงจำนวน 500,000 บาท เท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องรับผิดเกินทรัพย์มรดกที่ตนได้รับนั่นเองสำหรับรายการ2 นาทีมีสาระในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วยนะครับ